ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะอะไรนะครับ มาลองเข้าเซิร์ฟคนอื่นกันนะครับ แต่ถ้าผมจะลองมาปะทะกันนะครับ ว่าไอ้เจ้า เนี่ย ปะทะกับไอ้เนี่ยนะครับ ผมจะมาลองดูว่ามันจะอันไหนมันจะดีกันนะครับ ผมว่าอันนี้ดีกว่าแน่ครับเพราะมันคุยกันได้ด้วยครับ แถมยังไม่มันโมโหแต่ว่าก็ดีนะครับ คนไทยเยอะนะครับ แต่อันนี้มันคนไทยไม่คนน้อยอ่ะ มันรอเข้าเซิร์ฟมาเลยครับ เอาผมเพอเข้าเซิร์ฟเก่าอีก เครียดเลย นี่เครียดเลย โอเคเดี๋ยวผมบันทึกวิดีโอไว้เยอะเกินเหรอ เดี๋ยวก่อน ปรับลำดับแป๊บ นี่ก็ออกไม่หมดนะครับ เอาไม่ ปรับแล้วไม่ได้ โอเค รู้แล้ว หาเลยรู้ผมไม่รู้เหี้ยปกติเปล่าแหละ โอเคเราจะมาเข้าเซิร์ฟคนอื่นกันนะครับ อาจจะได้ยินเสียงอะไรแถวบ้านผมเล็กน้อยนะครับพอไปผมทำงานขายมานะครับโอเค เราจะมาลอง เข้าเซิร์ฟเอาชีวิตรอดแจกของนะครับเพราะอันนี้มันคนไทยมันคนเยอะคนจีนก็เยอะคนฝรั่งมันก็เยอะด้วยครับ นั่นคือเหตุผลที่ผมชอบเล่นนะครับ โอเคมาลองเข้าเซิร์ฟกันเลยนะครับ นี่จะไม่สามารถเชื่อมต่อได้เพราะ ว่าผมมาทำอะไรอยู่ เอาชีวิตรอดโอเค ค่าเติบโต ได้เลย เรากำลังเข้านะครับ รอแป๊บ โอเค ก็กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าผมบอกว่าเป็นนัก cast เกมแต่ ผมออกได้แค่19วิดีโอผมออกได้19วิดีโอไง แล้วคือถ้าผมบอกว่าผมเป็นนัก cast เกมผมก็งานเข้าอ่ะ ผมก็ยังงานเข้าได้อีกอะ โอ้โหเหี้ยแม่งเล่นกันสองคน กดไลค์กด แต่อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ไปถึงสักประมาณสัก10ไลค์อะ ไลค์ผมยิ่งน้อยอยู่โอเคผมขอให้ไลค์น้อยๆก็พอ เดี๋ยวถ้าไลค์เยอะผมก็ขอ ไลค์เยอะๆนะครับโอเค เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ ปวดตีนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยแม่ง นี่คือมันเข้าช้านะคือเหตุผล เป็นผลเสียนะครับเดี๋ยวลองมาปะทะ เกมหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้านี่นั่นเองครับ ผู้เล่นจะน้อยครับ ไอ้คนฝรั่งก็จะมัน ก็เยอะอยู่นะครับ ไอ้เซิร์ฟนี่คนฝรั่งมันเยอะพอสมควรนะครับไอ้อะ คนฝรั่งมันคนเยอะพอสมควรเลย โอเคแม่ เดี๋ยวผมออก YouTube แป๊บ นี่ครับคือผลเสียนะครับที่ผมเล่นอยู่ใน 1.0.x นะครับ ถามว่าเวอร์ชันนี้มันไม่มีไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีใครเจอเลยครับนี่จะ 1.0 นะครับ มันบอกว่ามี X ด้วยแบบนี้แปลว่าเป็นเวอร์ชันที่ไม่มีหรอ โอเค เงียบเงียบไว้หน่อยนะแม่แต่ผมออก YouTube อยู่ เมื่อกี้มันคนนานเลยผมออก YouTube อยู่
เนี่ยมาม่าก็มีด้วย
โอเคมาม่าก็ได้
เปิดไฟก่อน
ผมออก YouTube อยู่นะแม่เนี่ย
นะ
นี่คือผลเสียเราเข้าไม่ได้ครับ
ได้ไหม
คิดได้ เราจะไปลองเข้าเซิร์ฟคนที่มันเล่นเยอะแล้วเจ้าของเซิร์ฟก็เป็นคนดีด้วยนี่คือเป็นคนชั่วเลย โอเคเราก็ได้รู้ผลกันแล้วนะครับว่าอันนี้ดีกว่านี้ครับ เพราะเวลาคุณ เลือกไปประเทศไหนเนี่ย คุณจะรู้ได้ว่า ไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่ดีเนี่ย อันเนี้ยมันไม่โคตรไม่ดีเลย ผลเสียคือคุณ เลือกไปประเทศไหน พอเราสร้างเสร็จแล้วเราลองไปเล่นเซิร์ฟฝรั่งใน 1.0.x อะไรแบบนั้น มันก็แบนเรานี่คือผลเสียของมัน ผลเสียของอันนี้ก็คือ เล่นแล้วแม่งอยู่ดีๆก็เด้งออกเองอัตโนมัติหรือเจ้าของ จะแบบ จะได้ยินคำว่า เด้งผู้เล่นออกอัตโนมัตินั่นคือผลเสียกับเจ้านี้นั่นเองครับ ผลเสียอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับคือโมโห ผลเสียนี้ผมก็รู้ว่ามันมีอีกสองอย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ เมื่อยมือครับ คุณรู้ว่ามันไม่โมโหแต่แม่โคตรเมื่อยมือ เอาจริงๆโคตรเมื่อยมือ แล้วแถมยัง คุณต้องมานั่งพิมพ์อีกแต่ว่า อันนี้ไม่แต่ว่าอันนี้ โคตรบ้าแม่งพิมพ์ไม่โคตรเยอะเลย คือคุณขอของจากแอดแต่ว่าแอดไม่ให้คุณก็พิมพ์ไปรัวๆ จน แอดโมโหแล้วแบบ อะไร
กินได้ไหมลูก
กินได้
กินได้กินไปลูก
กำลังออก YouTube อยู่เนี่ย
ออกอะไรก็แล้วมันหนา
ใช้ตัวบันทึกวิดีโอเพื่อไปออก YouTube ท่านผู้ชมก็ได้รู้แล้วนะครับว่าอะไรดีกว่ากัน